สวัสดีครับผมอีกแล้วกับตูนวอล์กนะครับ วันนี้เราก็กลับมาจาก EP 2 นะครับกับเกม God of War นะครับผมกลับมา EP 2 ใครยังไม่ได้ดู EP ที่ 1 นะครับ ก็ตัว i ข้างบนทางขวาได้เลยนะครับ โอเคครับ ไม่เป็นเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่ โอ้เก็บศพเพื่อนได้นะครับ เฮ้ย ไม่นะผู้หญิงสาวสวย ไม่เป็นไร จืด ใช่เปล่า อะไรวะ ไม่ ฉันยังไม่ ตายหรือเปล่า ไม่รู้ กด เกียบอ่าน อ่านก็ไม่ค่อยจะได้นะ ผมอะกำลังฝึกอยู่ นี่ไงครับ ทำ quest เสร็จแล้วนะครับ เหมือนว่าเราต้องเดินไปข้างหน้า quest ใหม่ใส่อาวุธหรือเปล่า ไปกอง <coughs> ขวานทอป่ะนี่ ได้ขวานมา อ๋อ ให้เรากดใส่นะ ให้เรากดใส่ตรงนี้ครับ นี่สองอาวุธยีด โคตรโหด <coughs> ไอ เขาบอกว่าไอ้หลอดสีเหลืองๆเอ้ยสีฟ้าที่อยู่ข้างบนเนี่ย ถ้าเกิดเต็มเราสามารถกดตรงนี้ ขวาซ้ายได้ ขวาขวาขวา คอไม่ค่อยดี เฮ้ย โชว์ skill หน่อยดิ ปั๊มอุ้ยแรง แรงจัด ครับผู้ชมแรงมากเลยนะครับแต่ไม่มีอะไรแล้ว งั้นเราก็ต้องไปต่อสิครับปั๊ม ติบติบติบเรียบร้อย ได้ไปสิ โอ้ยคอ โอเคครับ เราต้องทำอะไรเนี่ยโอ้ยมันขึ้นมาเรื่อยๆเลยอ่ะผู้ชม ทำไมอ่ะ ใช้ต้องใช้ขวานนะ โอเคครับเราก็ไปต่อเลย โอ้เทพแห่งหลวงปู่เข็ม กราบไหว้กับหลวงปู่เข็มหมดนะครับ โอเคไม่มีอะไรมาก โอ้ ใช้ skill นั้นไม่ได้ ตกไปละ ปึ๊บโอเคครับ ไม่มีแล้ว ให้เรากระโดด เกาะสินะ เฮ้ยไม่ถึง โอเค เฮ้ย อะไรอะ ตีได้ไหม โอ้ เหมือนว่ามันจะเป็นไฟนะครับ โอ้ อันตรายนะเนี่ย แล้วผมจะออกไง ตี ทำลายได้ โอเค ปุ๊บปุ๊บ ปับ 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 เรียบร้อย ทำลายให้หมดครับ อย่าให้เหลือแม้แต่ซาก เฮ้ย มันมาข้างหลังเรา เฮ้ย บอส บอส เอ้ย เอ้ย ไม่ได้ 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 เราต้องใช้นี่ โอ้ย Shining Ball นี่นี่ นี่นี่ ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวหลบก่อน ไปข้างหลังครับ ปุ๊บ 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 แล้วก็ตุ้ม โอเคครับ สวย สวยครับ สวย ปุ๊บ ปุ๊บ ปัง ตายไหม เหมือนจะตายแล้วนะครับ โอ้ ฮาว อันนี้เราชนะ ปั๊บ เรียบร้อย โอเค มีอะไรไหม แล้วเราไปขึ้นไปข้างบนสินะ อุ้ย เกือบโดนเลยนะครับผม เดี๋ยวรอก่อน เฮ้ย จ้า เฮ้ย เรียบร้อย เอ้ย โอ้ย โอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ แล้วฟันให้มันตกไป เอา แล้วตกมาแทน ฮึบ ลงไปแล้วก็ปุ๊บ ก็ฟัน เรียบร้อย โอเค ไปกันเลย ศพเพื่อนเราอีกแล้วนะครับ โอเค มันจะเป็นอัศวินของทหารเรานะ ที่เราตายไปล้มตายไปมากมายนะครับ เปิดประตู ว้าว สุดยอดไปเลย งั้นเราก็ลงตรงนี้เลยได้ ใช่แล้ว เก็บของ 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 โอ้ ฮัจ้า ปับ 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 เรียบร้อย ประตูสวรรค์อีกแล้วใช่ไหม เข้าไปกันเลย โอเคครับ เราก็โผล่มาอีกแล้วนะครับผม ก่อนที่จะไปไหนอะ กราบไหว้หลวงปู่เข็มด้วยนะครับ โอ้ <coughs> อัพเลเวลนะครับ เหมือนว่าผมยังไม่ได้อัพสองอันล่างนะครับ อันนี้สีเขียวเนี่ยคือการโจมตีไวครับ แล้วก็สีฟ้านี่คือการรีโหลดมั้ง น่าจะใช่อ่ะ งั้นผมอัพคนละอย่างเลยแล้วกัน อัพนี่ว่ะ โอเค โอเคครับ อัพเสร็จแล้ว ไหนลองโจมตีดู อ้าวโจมตีไวขึ้นสิ หรือว่าเหมือนเดิม น่าจะไวขึ้นนะ อุ้ย มาใครซัดใครกลับมา อุ้ย โอ้ เหมือนว่าเวลา monster โจมตีเราเราจะไม่สะเด็นนะไอ้สีฟ้า ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มี ผมว่าเราต้องลงไปข้างล่าง มีสองทางออกมาทางนี้ว่ะนี่ของ เก็บ โอเคครับ ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ อ่ะโอ้ fuck fuck ไปกับอุ้ย ปั๊ม เฮ้ยปั๊มอ่ะ อี แล้วก็สีตูมปั๊บเรียบร้อย ตายหมดครับ เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย โอเคเราไปกันเลย เดี๋ยวสิ ยุบ ผมเป็นญาติสไปเดอร์แมนนะครับ <laughs> มีอะไรไหม ปั๊ม ชิงเรียบร้อย เดี๋ยวผมว่าผมไปสำรวจข้างบนดีกว่า อุ้ย ขนาดนี้มันยังขว้างมาตามนะครับ คิดเอา ว่ามันจะฆ่าผมขนาดไหน โดดไงนะ เฮ้ยเหมือนว่าผมต้องโดดตรงนี้นะ ใช่หรือเปล่า แล้วก็ฟอบนี่เป็นไง ปุ๊บนี่ อุ้ย เกียร์ไปแล้ว หน่อยเนี่ยนายทำฉันผิดพลาด อุ้ย ตัวอะไรอ่ะโอ้ยบอสที่เราฆ่า ใน part ที่หนึ่งนี่อุ้ย ทำไมมันเป็นลูกกระจอกแล้วอ่ะ โอ้เพื่อนเรานี่นอนตายอยู่โดดเดี่ยวอยู่ตรงนี้ครับสงสารเขามากเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผมลืมเก็บอะไรบางอย่างเปล่านี่ โอเค ไปกันเลยครับ ปุ๊บ ปุ๊บเอาไม่มี ลงไปข้างหลังแล้วก็พุ่งเลย ปุ๊บปั๊บ ปั๊บ เฮ้ยครับ โอ้ เอ้า ประตู เหมือนว่าเราต้องไปหากุญแจนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ากุญแจอยู่ตรงไหนครับ เฮ้ยมีทางไปข้างล่าง ใช่หรือเปล่าหรือใช่กลับไปบูโอเคหมดแล้ว โอเค เป็นการเพิ่มเลือดนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัว กล่อง เป็นสร้อยทอ เอ้ย <laughs> สร้อยคอนะครับ ทำอะไรได้บ้าง สวมใส่ โอเค สวมใส่ครับ ข้างหลังมีอะไรไหม อุ้ย หลอนอะ ความรู้สึกของผมมันน่ากลัวแปลกๆนะเกมเนี้ย เฮ้ย แต่เราต้องหากุญแจ แต่ผมสำรวจทุกที่นะ ไม่มีนะ น่าจะต้องเข้าไปอะ โอ้ เหมือนจะเหมือนในสุสานมั้ง เฮ้ย ตัวอะไรอะ อุ้ย ฆ่าให้ตายครับ เราจะลงไปไม่ได้ ไอ้พวกนี้คือตัวอะไรวะ น่ากลัวมากเลยอะ เหมือนแมงมุม มีแค่สองขา เฮ้ย เหมือนอะไรนะ ในเรื่องสไปเดอร์แมนอะ เออ จำไม่ได้ ตัวสีดำๆอะ ใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ เหมือนมากอะ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย เกือบตก โอเค เฮ้ย ใครอะ คัตซีน <coughs> เออ นี่นายช่วยฉันด้วยเหรอ ในอะไรนะ ฉันมีของที่จะให้นายดูอะ เราต้องช่วยเขาสินะ โอเค ช่วยเขาเลย เขาจะให้อะไรกันเนี่ย นี่ไงครับกุญแจ นี่ฉันมีกุญแจที่จะไปเปิดประตูแล้ว เออ ฉันชื่อคอ คุณต้องกลับไปเปิดประตูนะครับ เหมือนเราต้องกลับไปเปิดประตูที่ จำได้ไหมครับ ที่ล็อกอะ เออ โอเคครับ อยู่ อุ้ย ภาพนี้น่ากลัว อุ้ย อะไรนะ อุ้ย ตีแรงครับ เอ้ย เดี๋ยว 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 ต้องไปแล้ว yes yes อุ้ย สู้ไม่ได้ ผมสู้ไม่ได้ เหมือนว่าเราจะกลับมาที่เดิมครับ เมื่อกี้ยังหลอนเลย ผมสู้ไม่ได้นะครับ โอ้ย งั้นเราก็ต้องกลับไปที่ไอ้ประตูนั่นใช่ไหมครับ เออ ใช่แล้ว อุ้ย อะไรเนี่ย มีพวกกระจอกด้วย เก็บนะครับ เปิดประตู โอเคครับ เอ้ย จับ โอเคครับ เราต้องเคารพ สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ครับผมพูดไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค แถวนี้มีอะไรไหม โอ้ fuck บอสอีกแล้วนะครับ เอาละไง เอาละไง เอาละเฮ้ย ผมได้ฝึกฝีมือห้ามเราต้องโจมตีข้างหลังมันสินะ เฮ้ย เฮ้ย เอา เดี๋ยว จะตายไม่ได้นะ เดี๋ยวต้องรอจังหวะครับนี่ไงมันล้ม นี่ก่อน อุ้ย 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 เฮ้ย อุ้ยอุ้ยเอ้ยมันล้มมันล้ม โอเคครับ ไอ้พวกกระจอกอย่าประมาทนะครับ เก็บตายเก็บตาย หนีกันอ้าว เฮ้ยเฮ้ย สู้ไม่ได้ละ ต้องฆ่าลูกกระจอกมันกันละ เฮ้ยจิบไปแล้วจิบไปแล้วอ้าว ปังไปล้ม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 มันล้มมันล้ม มีประโยชน์อย่างมากเลยนะ คุบสวยครับสวยครับ หนีกันหนีกัน ว้าว no ผมตาย you die no ซ้ำซ้ำซ้ำ อุ้ยอุ้ย เราจะไม่มีรอบที่สองแน่ ผมบอกไว้เลย ผมไม่มีวันละ เราต้องหาจังหวะ ปั๊มให้มันล้มอ่ะล้มซ้ำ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  วู้ฮู้ชนะ เย้ ว้าว ว้าว ชนะแล้วนะครับผม นี่กล่องนะ ได้แล้ว ยาหรือเปล่า เป็นเลือดฟื้นฟูแล้วนะครับ โอเค อ๋อ ไปไม่ได้ เอ้า มีของอะไรไหมเนี่ย เออ นี่ กินยา เป็นยาฟื้นฟูเลือดนะครับผม โอเคครับ ใครอยากติดตาม part หน้าก็ อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับผม โอเคครับ part หน้าเจอกันใหม่นะครับผม โอเคครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยล่ะ